ทำเพลงด้วยกันเหรอคะ
ผลตอบรับจากงานร้องเพลงคู่เมื่อคราวที่แล้วนั่นแหละครับ คลิปลงไม่กี่วัน ยอดคนดูเป็นล้าน มีแต่คนชื่นชม อยากที่จะให้ร้องคู่ร่วมกันอีก
ฉันแค่เปรยๆไปว่าจะให้สาวน้อยร้อยไมค์กับพัชชาทำเพลงร่วมกันอย่างจริงจัง แค่นั้นแหละสปอนเซอร์รายใหญ่เข้ามาจ่อรอกันเพียบเลย
ก็ฉันบอกเธอแล้วไง
ในเมื่อ feedback มันดีขนาดนี้เนี่ย ฉันก็เลยคิดว่าควรจะทำเพลงอย่างจริงจังกันซะเลยทีเดียว
ไม่ค่ะ ถ้าจะให้พัดออกเพลงใหม่ พัดจะต้องได้ร้องคนเดียว แค่งานคราวก่อนอ่ะ พัดก็แบกคนเดียวจะแย่อยู่แล้ว นี่อะไร เงอะเงอะงะงะ เสียงก็ใช่ว่าจะดีมาก ถ้าพัดไม่ประคองไว้นะคะ ป่านเนี้ยศรีวรรณาของเราอ่ะ คงขายหน้าขายตาไปทั้งประเทศอ่ะ นี่พัดต้องทนทำงานกับมือใหม่ที่ไร้ฝีมือแบบนี้เหรอคะ
จะมีใครรู้ได้ยังไง ถ้าฉันไม่เป็นอย่างที่คุณว่าสักอย่าง ถ้าฉันร้องเพลงเงอะงะ ร้องเพลงไม่ดีอย่างที่คุณว่า ทุกคนก็คงเห็นไปแล้ว
ใช่ไง เพราะฉันทำไว้ดีมากไง ดีจนทุกคนมองข้ามความผิดพลาดของแกไปซะหมด
แต่ตอนนี้สปอนเซอร์เขารับรู้แล้วว่าจะมีเพลงคู่ออกมา ถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ย บริษัทจะเสียหายนะพัด
เพราะว่าคุณครูเนี่ยพูดถูกแล้วนะและที่สำคัญนะงานนี้เนี่ย จะได้กู้ชื่อเสียงของลูกกลับคืนมาด้วย
ก็ได้ค่ะ
พัชชาไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แล้วตัวเธอล่ะ
ฉันไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงาน จะไม่ทำให้ศรีวรรณาเสียชื่อ
ต้องอย่างนี้สิครับ ถึงจะเรียกว่ามืออาชีพอย่างแท้จริง
แต่ฉันขอให้ครูเทพดูแลเพลงนี้คนเดียวได้ไหมคะ
ฉันก็ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจะให้ครูเทพเป็นคนมาดูแล ครูธำรง จะว่าอะไรไหม
ก็ตามใจคุณไทยทองเลยครับ
ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้แล้วกัน